ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณหมอเจตนะคะหรือว่านายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเจ้าของเพจที่มีชื่อว่าหมอเจตเนี่ยแหละค่ะ
เออ
คือคุณหมอเนี่ยนะคะเขาจะแบบว่าเป็นคุณหมออารมณ์ดีคุณแม่ก็จะออกมาโพสต์เตือนทำคลิปเตือนนะคะแล้วก็จะมี
เออ เออเออเออ
react เยอะแยะมากมายให้เราได้ขำๆกัน
เออเออเออ ค่ะ
อันนี้คุณหมอออกมาพูดเรื่องของการอาบน้ำ
อืม
นะไม่ใช่บอกว่าอาบน้ำไม่ดีหรือยังไงนะคะแต่ว่าอาจจะให้เลือกนิดนึง
เออเออ
โดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าข่ายนะคะอยู่ในภาวะ3อย่างด้วยกันคือความดันโลหิตสูง
เออ อันนี้ไม่อาบน้ำเย็นใช่ไหมหรือยังไงเหรอให้งด
ใช่ให้งดไปก่อน
อ๋อเหรอเออ
ความดันสูง
ความดันสูง
โรคหัวใจ
โรคหัวใจ
และกลุ่มผู้สูงวัย
เอาแม่ก็เข้าข่ายสิทั้งนั้น
แม่วัยรุ่นอยู่ <laughs> เพราะว่า คือตอนนี้บ้านเราอะค่ะคุณแม่ค่อนข้างจะอากาศหนาวแล้วก็แปลกที่คุณแม่บอกว่าเข้าสู่ภาวะลาเนญาใช่ไหมคะ
เออ อืม
หนาวค่อนข้างเยอะแล้วก็
นะเยอะ
ตอนต้นๆเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมาแต่พอมาแล้วเนี่ยอยู่นานเลย
อยู่นาน
แล้วก็หนาวเยอะเหมือนกัน
ไปถึงกลางกุมภานุ่น
นั่นนะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการอาบน้ำเนี่ยนะคะถือว่าเป็นสิ่งที่แหมเราออกมาทำงานแต่ละวันมันก็ตัวก็อาจจะสกปรกอะไรได้นะคะ
อืม
อยากอาบน้ำทีนี้เนี่ยนะคะคุณหมอบอกว่าการอาบน้ำเย็นในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ถือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดสมองแตกได้นะคะแล้วก็คุณหมออธิบายขั้นตอนของกระบวนการของร่างกายค่ะว่าพอที่แบบว่า
เออ อืม
เอ้ยมันได้รับความเย็นอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะง่ายๆเลยคุณหมอบอกว่าการอาบน้ำเย็นแบบทันทีทันใด
อืมอืม อืมอืม อืม
ไปถึงปุ๊บลาดโครม
เออ
แบบบ้านไหนมีตุ่มมีขันน่ะลาดโครมจากหัวลงมาอย่างเงี้ย
เออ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  โอ้โหไม่ได้
ทันทีทันใดแบบเนี้ยนะคะ
ไม่ได้อืม
มันจะเกิดปฏิกิริยาเส้นเลือดหดตัวเพื่อรักษาความอบอุ่นของร่างกายค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นปฏิกิริยาปกติของร่างกายมนุษย์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเส้นเลือดมันหดตัวปุ๊บ นะคะความดันหัวใจอะค่ะมันจะพุ่งขึ้น
อืม
หัวใจจะเต้นแรงและเร็วขึ้น
เออ อืมอืมอืม
ความดันมันก็เพิ่มขึ้นไปตามลำดับทำให้เส้นเลือดในสมองที่ตอนแรกมันหดเพราะว่าโดนความเย็นแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
อ้าวมันก็เกิดแบบว่าเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน
อืม
มีโอกาสนะคะที่อาจจะตีบแล้วก็แตกได้
อ๋อ
นอกจากนี้ เวลาที่หัวใจเราเต้นเร็วนะคะบางคนเนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วกับโรคแบบนี้
อืมอืม
นะก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงทวีคูณขึ้นไปอีกเพราะว่าลิ่มเลือดอะค่ะมันอาจจะมีโอกาสไปอุดตันที่หัวใจได้เหมือนกัน
อ๋อ
ดังนั้นบุคคล3ลักษณะนะคะที่คุณหมอเจตบอกเนี่ย
อืม
ก็ให้ระวังเป็นพิเศษนิดนึง ความดันโลหิตสูง
อืม
โรคหัวใจผู้สูงวัย
อืม อืม
แต่ทั้งนี้นะคะ ในช่วงที่อากาศเย็นมากๆหรือหนาวๆแบบนี้ทางเลือกที่ดีถ้าจะอาบน้ำ
อืม
อุ่น
อืม
ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีแต่ก็เตือนว่า อาบน้ำอุ่นก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อเสียนะ
อืม
มันทำให้ผิวแห้ง
ถูก
แตกและเชื้อโรคเข้าร่างกายได้อีก
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแบบภาวะ ติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรนี้ได้
อ๋อ
ก็ต้องระมัดระวังคืออาบน้ำอุ่น
แต่ละ โดนแม่เลยโดนเลย
ก็อย่านาน
อืม
อย่าอาบล้างอยู่นั่นน่ะ
อ
มันนานเกินืไป
มอืมอืม
หรือใช้วิธีแบบที่หนูรู้มา
ลูบไปก่อนไหม
ใช่
ลูบไปก่อน
คือคุณหมอเขาดอกจันใหญ่ๆคำว่าทันทีทันใด
อืม อืม
ร่างกายอะค่ะมันต้องมีการปรับตัวฉะนั้นเราอาจจะแบบล้างมือก่อน
มันปรับไม่ทัน อืม อืม
ล้างขา
ได้ค่ะ
ค่อยๆล้างสูงสูงมาหน่อย
เออแม่ก็จะลูบตามนี่ก่อนถ้าสมมุติว่า
ล้างหน้า
เออ
อะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเป็นศีรษะสระหัว
อืม อืม
ถ้าไม่ได้แบบออกมาเจอฝุ่นเจออะไรเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเว้นวันก็ได้หรือใช้น้ำอุ่นสระผมก็ได้
อืม ค่ะ
นะคะ
ต้อง